สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิวสินค้านะครับ ให้ทุกท่านที่กำลังต้องการ ไมค์ นะครับ ไมค์ไปช่วยเพิ่มเสียงของท่านให้ดีขึ้น อย่างน้อยนะครับเวลาพูดก็จะได้ชัดเจนนะในราคาถูกพิเศษนะ ไมค์ตัวนี้นะครับราคาเพียงแค่280 บาทนั่นเองนะครับมีตัวช่วยเพื่อที่จะให้การแชทหรือการสนทนาหรือการทำ video ของคุณนั้นได้ชัดเจนดีขึ้นนะครับวันนี้นำ BOYA นะครับมาให้ทุกท่านนะครับได้ดูได้สัมผัสนะครับในราคาสุดพิเศษเพียงแค่280 บาทนั่นเองนะครับมาดูว่าคุณสมบัติของมันนั้นเพียบพร้อมอะไรบ้างแล้วก็มันสามารถใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับผมมาดูครับว่าข้างในอุปกรณ์นี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ นำมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับทุกอย่างก็จะมีคู่มือนะครับยืนยันเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ใช้งานอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับมีคู่มือให้นะครับจาก BOYA นะครับ แล้วก็มีใบรับประกันคุณภาพของสินค้านั่นเองนะครับ สายนี้นะยาว 6 เมตรด้วยกันนะครับเป็นสายยาวนะครับ ใครที่กำลังไลฟ์สดอยากได้ของดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับว่าไมค์นี้ดีมากนะครับสามารถใช้ได้เสียงดีเสียงเพราะแล้วก็เสียงแรงด้วยนะครับผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีฐานขนาดเล็กๆเพื่อที่จะเป็นตัวฉนวนนำให้เสียงได้ดีขึ้นตรงนี้นะครับ เราใส่มีฐานด้วยนะครับ ความยาวของ สายตัวนี้ยาวมากนะครับ ท่านสามารถที่จะนั่งแบบผมมีไกลๆแล้วก็พูดได้นะครับสายยาวนะยาวจริงๆนะครับถึง6 เมตรด้วยกันนะครับดูนะ ยาวจริงๆนะครับ ยาวมากนะครับ เป็นไมค์ที่มีคุณสมบัติได้ดีมากดูดเสียงได้ดีมากนะครับยาวมากนะครับ โอ้ยาวมากนะครับ เราเวลาพูดไกลๆก็สามารถพูดได้นะครับราคาเพียงแค่280 บาทนั่นเองนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้โอ้ยาวพอสมควรนะครับส่วนไมค์นั้นก็มีฟองน้ำนะครับเพื่อที่จะ กรองเสียงนะครับเสียงรบกวนเสียงอะไรได้ดีมากเลยติดไว้ที่คอเสื้ออย่างนี้นะครับเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ สามารถดึงสัญญาณได้ด้วย ท่านที่ชื่นชอบหรือต้องการสินค้าไปไว้เพื่อที่จะ ได้พูดคุยได้ แลกเปลี่ยนหรือ ต้องการที่จะไลฟ์สดอย่างนี้นะครับให้เสียงดี นะครับ ผมแนะนำตัวนี้นะไปใช้ครับ BOYA นะครับของแท้นะครับ ของแท้ของพรีเมียมเนี่ยใช้ได้ดีมากนะครับนำไปใช้กับ ตัวเองได้นะครับผมวันนี้ก็ มีส่วนที่จะ ช่วยให้ท่านได้ของดีไปใช้นะครับกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีรายละเอียดมีอะไรบอกได้ครบนะครับแล้วก็มันก็ ใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายนะตัวนี้ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่าย ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือต้องการสินค้าดีๆจากทางตองก้าชาแนลนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเข้ามานะครับได้เลยนะครับแล้วจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ